สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอย สตอรี่ อีกหนึ่งคลิปนะคะ กลับมาพบกับการทอผ้าโจกผ้าจกตีนซิ่นกันต่อค่ะ โอ้ยเนาะ งานก็จะเร่งแต่ก็เร่งไม่ขึ้น ปะทอผ้าพาฟังสล้อซอซึงม่วนม่วนของวงเดอะสล้อนะคะ เดอะสล้อของครูแอดเนาะ ก็ต้องขอบคุณครูแอดเดอะสล้อที่อนุเคราะห์ดนตรีให้ได้ประกอบในคลิปนะคะ ขอให้ครูแอดและทีมงานอยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนเด้อนะสาวดอยก็จะโจกผ้าไปฟังสล้อซอซึงไป ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่คอยมอบให้สาวดอยเสมอนะคะ สาวดอยก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนกำลังใจนอกจากกำลังใจให้มาก็ส่งกำลังใจกลับ อาจจะผ่านเสียงเพลง ผ่านคำพูด หรือผ่านใดๆก็แล้วแต่ ทุกท่านทุกคนที่มาชมมาดูคลิปสาวดอยแล้วทำให้รู้สึกสบายใจแค่นี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับในความคิดความรู้สึกของสาวดอยแล้วนะคะ ขอบคุณเด้อ สาวดอยขอบคุณจากใจนะคะ ขอบคุณจากใจที่ให้สาวดอยได้มีที่ยืน ผ่านวันและคืนฝ่าคลื่นท้าถมจนแทบหมดแรง สายทางที่เดินต้องเผชิญกับการทิ่มแทง หากแม้นว่าใจไม่แกร่งคงสิ้นแรงหมดกำลังใจ สัจธรรมน้ำใจจึงไม่หวาดหวั่น ขอบคุณพลังแรงเชียร์ผลักดันเรื่อยมา หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งซับที่ให้กันมา คือสิ่งล้ำค่าที่เยียวยาให้มีวันนี้ สาวดอยคนนี้มีให้คืนแค่คำอวยพร สิ่งใดหวังปองให้สมใจที่ปรารถนา ขอให้พบพานสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามา กุศลผลบุญนำพาเจริญก้าวหน้าหลุดพ้น ภัยผ่าน เดี๋ยวมาฟังสาวดอยหอนอีกเพลงหนึ่ง <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆที่มา ทนฟังทนดูกัน ขอบคุณมากๆนะคะ ฟังเสียงสล้อม่วนๆไปเนาะ สายทางที่เดินต้องเผชิญกับความเข้า ไป อยากให้ฟังเสียงสล้อมากกว่า ไม่ต้องฟังอะไรเยอะ เนี่ยสาวดอยถึงมันอยากให้ดูงานทอผ้าดูงานทอผ้าแล้วฟังสล้อเนาะ อาจจะมีเสียงสาวดอยบ่นๆจมๆผ่านคลิปไปมั่ง <laughs> โอเคนะคะ ก็เอามาให้ดูให้ชมให้ฟัง การทอผ้าก็อย่างที่เห็นมันช้าค่ะมันช้า ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเนาะ จบไปแล้วหนึ่งเพลง เพลงต่อไปคืออะไรเนาะฟังไปเรื่อยๆค่ะฟังไปเรื่อยๆ งานทอผ้ามันเป็นงานที่ช้ามากๆกว่าจะหยิบโน่นหยิบนี่มาใส่แต่ละชิ้นเดี๋ยวก็ดิ้นเดี๋ยวก็ไหมเวลายิ่งถ้าลายมันเยอะๆต้องลงสีบ่อยๆเปลี่ยนสีไหมสีดิ้นหรือว่า ก็คือเปลี่ยนสีลายมันนั่นแหละ ยิ่งต้องลงบ่อยๆต้องเปลี่ยนบ่อยๆยิ่งช้า เนี่ยเหมือนแบบเนี้ยการเปลี่ยนก็คือเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวต้องเอาดิ้นลงละ เพราะว่าถ้าลายจุกจิกจุกจิกของมันเยอะเราก็ต้องเปลี่ยนบ่อย พอจบไปตัวหนึ่งก็มาอีกตัวหนึ่งไอตัวหนึ่งที่สาวได้เรียกก็คือเหมือนลายของมันแต่ละช็อตนั่นแหละ เพราะว่ามันเดี๋ยวลายอันนี้นิดนึงอันนั้นนิดนึงมันก็ต้องเปลี่ยนละเปลี่ยนสีใหม่ สีก็อาจจะซ้ำกันอยู่แต่ก็วนไปวนมา มันสลับกันไปสลับกันมาเนาะจะให้มันอยู่ที่เดิมไม่ได้ เหมือนเราทำดอกนี้ดอกนี้จบเราก็ต้องเปลี่ยนสีละ ดอกแต่ละดอก ดอกอันเดิมๆนี่แหละเหมือนตรงกลางอะ เหมือนตรงกลางอะดอกนี้สีนี้เดี๋ยวดอกต่อไปดอกนี้ก็อีกสีหนึ่ง เดี๋ยวดอกต่อไปก็อีกสีหนึ่งแต่ถามว่า สีก็วนไปวนมาเพียงแต่เราต้องสลับกัน ไม่ให้มันสีเดียวกันแล้วก็อยู่ติดกันมันก็ไม่สวยเนาะ จะบอกว่าสวยมันก็สวยอยู่นั่นแหละแต่มันก็ ถ้าสลับสีให้มันสลับที่กันมันก็จะสวยกว่าเนาะ สัจธรรมนำใจจึงไม่หวาดหวั่น ขอบคุณพลัง แรงเชียร์ผลักดันเรื่อยมา หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งซับที่ให้กันมา คือสิ่งล้ำค่าที่เยียวยาให้มีวันนี้ สาวดอยคนนี้มีให้คืนแค่คำอวยพร สิ่งใด หวังปองให้สมใจที่ปรารถนา ขอให้พบพานสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามา กุศลผลบุญนำพาเจริญก้าวหน้าหลุดพ้นภัยผ่าน ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจทุกหมู่เหล่า ให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนให้ไม่ติดขัดข้องคาในสิ่งใด พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปทั่วกันเทินโสโสโส หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สาวดอยได้พูดได้กล่าวได้นำเสนอไป ทำให้ หมู่หนึ่งเราได้ รู้สึกอะไรล่ะ รู้สึกทั้งพอใจและไม่พอใจ สาวดอยก็กลับขออโหสิกรรมทุกกรณียกรรมเด้อค่ะอโหสิอโหสิอโหสิค่ะ ฟังสล้อต่อไป เดี๋ยวสาวดอยก็จะจกให้ดูไปเรื่อยๆเนาะ มันช้า ฟังสล้อไปเนาะ ไม่ต้องคุยเยอะ ฟังสะเลาะซอซึงไปเรื่อยๆก่อนเด้อ แล้วก็ อันนี้เป็นเพลงอะไรไม่รู้นะสาวดอยก็ฟังไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละไม่รู้หรอกว่าเป็นเพลงอะไรเป็นเพลงอะไรที่เขาบรรเลงมาเนาะ แต่ก็เพราะทุกเพลง เวลาเราจกลายนะเราจะเริ่มจกตรงไหนก่อนก็ได้แล้วแต่ คือไปก็ได้มาตรงกลางก่อนก็ได้ตรงซ้ายไปขวาก็ได้แล้วแต่ ของสาวดอยจะดูว่าตรงไหนมันเกะกะมันเกะกะมากกว่าต้องเอาตรงนั้นก่อน บางทีก็จะเห็นสาวดอยเริ่มตรงซ้ายไปขวาตรงขวามาซ้าย บางทีก็เริ่มจากตรงกลาง มาหาข้างๆคือต้องดูจังหวะของมันจังหวะลายของมันตรงไหนที่ไหมที่เราลงลายอ่ะมันจะเกะกะ เกะกะมากต้องเอาตรงนั้นไปก่อน เวลาเราไปสเต็ปอื่นมันจะได้ไม่ต้องเกะกะเขา เนี่ยเหมือนอยู่ตัวเนี้ยเนี่ยต้องเอานี่ก่อน เพราะว่ามันเกะกะ พอมันมาอย่างนี้ทางฝั่งนี้ก็ ไปตอนนี้เราไม่ได้ใช้ขี้ผึ้งถูทา ไม่ได้ใช้ขี้ผึ้งรูดมันก็จะฟูแบบนี้แหละเนี่ย แต่ถ้าเราใช้ขี้ผึ้ง ทาแบบนี้มันก็จะติดกัน เห็นไหมเนี่ยมันก็จะไม่ฟูมาก บางทีสาวดอยก็ขี้เกียจทา <laughs> ทามั่งทาตรงปลายๆ ฟังสล้อไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้รู้สึกว่าทาแล้วนะ โอ้อันนี้ลืมจก ลืมก็ไม่เป็นไรแก้ได้ ใส่ เวลาถ้าอันไหนถ้าเราลืมจกเราก็แค่ เอาปลายขนเม่นแหลมๆแงะได้ขึ้นมาแค่นั้นเอง เนี่ยเห็นไหมเวลาเราลืม เสร็จแล้วเราก็ตีกลับมา ให้แน่นเหมือนเดิม แล้วก็มา แถวนี้ต่อ บางทีสาวดอยลืมเยอะกว่านี้อีกลืมตั้งหลายช็อต ลืมเป็นแถวเลยก็มี ถ้ากรณีที่ลืมเป็นแถวเลยก็ ตีเปิดได้ ถอยหลังกลับมา ขอบคุณจากใจ ที่ให้สาวดอยได้มีที่ยืน ผ่านวันและคืนฝ่าคลื่นท้าถมจนแทบหมดแรง สายทางที่เดินต้องเผชิญกับการทิ่มแทง หากแม้นว่าใจไม่แกร่งคงสิ้นแรงหมดกำลังใจ สัจธรรม นำใจจึงไม่หวาดหวั่น ขอบคุณพลัง แรงเชียร์ผลักดันเรื่อยมา หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งซับที่ให้กันมา คือสิ่งล้ำค่าที่เยียวยาให้มีวันนี้ สาวดอยคนนี้มีให้คืนแค่คำอวยพร สิ่งใด หวังปองให้สมใจ ที่ปรารถนา ขอให้พบผ่านสิ่งดีๆหลั่งไหล เข้า มา กุศลผลบุญนำพาเจริญก้าวหน้าหลุดพ้นภัยผ่าน โอเคค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก Subscribe ทุกกำลังแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวดอยไปนานๆเด้อค่ะ อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะมันยาวเกินไปแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สินเสมอแล้วเจอกันใหม่